ถ้าวันหนึ่ง ครอบครัวธรรมดาที่แทบไม่มีจะกิน ถูกไล่ที่ให้ออกจากบ้านอย่างไร้ทางเลือก แต่กลับพบความลับที่อาจพลิกชะตาชีวิตให้ร่ำรวยเกินจินตนาการ คุณคิดว่าพวกเขาควรเลือกอะไร สมบัติที่เสี่ยงจะพรากทุกสิ่งไป หรือความรักที่เหลือเพียงอย่างเดียวในชีวิต เรื่องราวต่อไปนี้จะทำให้คุณไม่กล้ามองความมั่งคั่งเหมือนเดิมอีกต่อไป ครอบครัวยากจนถูกไล่ที่ แต่โชคชะตากลับพาพวกเขาสู่ความมั่งคั่ง กลางกรุงเทพ เสียงรถยนต์ดังไม่ขาดสาย กลิ่นควันจากท่อไอเสียคลุ้งในอากาศ แสงแดดแผดเผาเหนือถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่น ชายหนุ่มชื่อชัยยืนกอดอกอยู่หน้าบ้านไม้เก่า บ้านที่เขาอาศัยมาตั้งแต่เกิด วันนี้กลับมีเจ้าหน้าที่มายืนล้อม ถือเอกสารคำสั่งไล่ที่ในมือ แม่ของเขาหน้าซีดเผือด มือสั่นขณะกอดลูกสาวคนเล็กแน่น เสียงร้องไห้เบาๆดังก้องไปทั่วห้อง ความเงียบงันปกคลุมเหมือนทุกสิ่งหยุดนิ่ง ชัยหายใจถี่เหงื่อซึมตามหน้าผาก หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมา เขามองรอบๆเห็นบ้านที่ทรุดโทรมฝาผนังเต็มไปด้วยรอยแตก พื้นไม้ส่งเสียงดังเกียดอาดเมื่อเหยียบ ในเสี้ยววินาที เสียงกระแทกดังสนั่นมาจากข้างหลัง กำแพงไม้พังทลายลงบางส่วน ฝุ่นตลบอวนจนแสบตา ชัยก้าวถอยหลังด้วยความตกใจ สิ่งที่ปรากฏใต้เศษไม้ที่พังลงมา คือกล่องเหล็กเก่าขนาดใหญ่ สนิมกาหนาแน่นทั่วทั้งกล่อง แม่ของเขาตกตะลึง ดวงตาสั่นไหวราวกับไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น ชัยยื่นมือไปสัมผัส โลหะเย็นเฉียบทำให้เขาสะดุ้ง หัวใจเต้นรัวเร็วยิ่งกว่าเดิม ในวินาทีนั้นเอง เสียงเจ้าหน้าที่ตะโกนเร่งให้รีบออกจากบ้าน แต่สายตาของทุกคนกลับจดจ้องไปที่กล่องใบนั้น แม่หายใจแรง มือสั่นจนแทบถือเด็กไม่ไหวชัยค่อยๆดึงฝากล่องขึ้น เสียงเหล็กเสียดสีกันดังแหลมบาดหู กลิ่นอับเก่าผสมกลิ่นฝุ่นลอยขึ้นทันที ภายในกล่อง สายตาของชัยจ้องเขม็ง ข้างในเต็มไปด้วยห่อผ้าที่ซีดเก่า เชือกที่มัดเปื่อยจนแทบขาด แม่อุทานเบาๆน้ำเสียงสั่นเครือ ลูกสาวคนเล็กซุกหน้ากับไหล่แม่ ไม่กล้าแม้แต่จะมอง ชัยยกห่อผ้าออกมา ผืนผ้าสีหม่นหลุดร่วงอย่างช้าๆ เผยให้เห็นเหรียญทองจำนวนมาก แสงทองสว่างวาบสะท้อนกับแสงแดด จนทุกคนต้องหรี่ตา แม่ถึงกับทรุดลงนั่งกับพื้น มือปิดปากน้ำตาคลอ ชัยยืนตาแข็งรู้สึกเหมือนเลือดในกายสูบฉีดแรง เขาไม่เคยเห็นทองคำแท่งและเหรียญมากมายเช่นนี้ ความเงียบปกคลุมบ้านอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เสียงเจ้าหน้าที่เรียกเร่งดังขึ้นอีกครั้ง รีบออกมา อย่าเสียเวลา แต่ครอบครัวไม่มีใครขยับ ทุกคู่ตามองไปยังกล่อง ทุกลมหายใจเหมือนถูกตรึงด้วยภาพตรงหน้า ชัยหยิบเหรียญขึ้นมา สัมผัสเย็นของทองคำทำให้เขาสั่น ความรู้สึกขัดแย้งตีขึ้นมาในใจ ความกลัวปะปนกับความโลภ ความสิ้นหวังปะปนกับความหวังใหม่ แม่เอื้อมมือมาจับแขนลูกชาย ใช่ นี่มันของใครกัน น้ำเสียงเธอเบาหวิว แต่สั่นสะท้านจนทำให้บรรยากาศน่าหวาดหวั่นยิ่งกว่าเดิม ชัยไม่ได้ตอบ เขามองออกไปนอกหน้าต่าง เสียงแตรรถเสียงผู้คนในกรุงเทพยังคงดังต่อเนื่อง แต่ในใจเขากลับรู้สึกโดดเดี่ยว เหมือนกำลังยืนอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่า สายลมพัดแรง ฝุ่นปลิวเข้ามาในห้อง ผสมกับกลิ่นอับจากกล่องเก่า บรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัด เด็กสาวน้อยเอามือปิดหู ร้องไห้เบาๆอย่างหวาดกลัว ชัยก้มลงกี่ครั้ง ข้างใต้กองเหรียญยังมีเอกสารบางอย่าง เป็นซองจดหมายสีเหลืองที่ขอบไหม้เล็กน้อย เขาค่อยๆเปิดออก กระดาษข้างในขาดรุ่ยแต่ยังพออ่านได้ ตัวหนังสือโบราณเขียนด้วยลายมือ สื่อความหมายประหลาด เป็นถ้อยคำที่พูดถึงมรดกที่ถูกซ่อน และผู้สืบทอดที่จะเปลี่ยนชะตากรรม ชัยอ่านออกเสียงเบาๆ แม่ฟังแล้วขนลุกซู่ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสับสน มันหมายความว่าอะไร ทำไมต้องเป็นบ้านเรา เสียงเจ้าหน้าที่เริ่มเดินเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังตึกตึกตึก ชัยรีบปิดกล่องทันที หัวใจเต้นแรงแทบทะลุอก เหงื่อไหลซึมเต็มแผ่นหลัง เจ้าหน้าที่โผล่เข้ามาในห้อง สีหน้าบึ้งตึง ผมบอกแล้วใช่ไหมรีบออกมาเดี๋ยวนี้ บ้านหลังนี้ต้องถูกรื้อ สายตาของเขาเหลือบเห็นกล่อง แต่ชัยรีบก้าวไปยืนบังไว้ แม่ลอบกลืนน้ำลาย มือกอดลูกสาวแน่นขึ้น ความเงียบเต็มไปด้วยแรงกดดัน ชัยยิ้มฝืน แค่ของเก่าๆไม่มีค่าอะไรหรอกครับ เจ้าหน้าที่ยักไหล่แล้วหันไปสั่งคนงานให้เริ่มเก็บเครื่องมือ แต่สายตาของชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่เดินตามเข้ามา กลับจ้องกล่องใบนี้อย่างไม่กระพริบ ชายแปลกหน้าแต่งตัวในชุดสูทสีดำ ท่าทางแตกต่างจากคนงานทั่วไป แววตาคมกริบเหมือนกำลังอ่านใจชายอยู่ทุกวินาที ชายรู้สึกขนลุก เหมือนถูกเจาะทะลุเข้าไปถึงความลับในหัวใจ กล่องนั่นเอามาจากไหน เสียงทุ้มต่ำถามออกมา ทุกคนในห้องเงียบกริบ แม่หายใจติดขัด ชายหลบสายตาไม่ตอบ ชายในสูทเดินเข้ามาใกล้ ก้าวช้าๆแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน รองเท้าหนังของเขากระทบพื้นไม้ดังสะท้อนก้อง จนเด็กสาวน้อยสะดุ้งร้องไห้เสียงดัง ชายยืนขวางไว้ หัวใจเต้นแรงจนแทบหยุดหายใจ ความมืดในดวงตาของชายแปลกหน้าทำให้เขารู้สึกหนาวเย็น เหมือนอากาศรอบตัวถูกดูดออกไปทั้งหมด แม่กระซิบเสียงสั่น ใช่ อย่าให้เขาเอาไป คำพูดนั้นเป็นเหมือนประกายไฟ ทำให้ชายยืนตัวตรงกว่าเดิม เขากำหมัดแน่นจนเส้นเลือดผุด ชายแปลกหน้ายกยิ้มมุมปาก รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ของแบบนั้นไม่ควรอยู่ในมือคนที่ไม่เข้าใจมัน คำพูดคลุมเครือเหมือนจะบอกว่าเขารู้ความลับของกล่องนี้ชายสูดหายใจลึก ในใจเต็มไปด้วยคำถามนับพัน ทำไมกล่องนี้ถึงซ่อนอยู่ใต้บ้านพวกเขา ทำไมมีคำพูดถึงผู้สืบทอด แล้วชายแปลกหน้าคนนี้เกี่ยวข้องอะไร เสียงทุบจากด้านนอกดังขึ้น คนงานเริ่มรื้อหลังคา เศษไม้ตกกระแทกพื้นเสียงดังสนั่น ฝุ่นปลิวฟุ้งเข้ามาในห้อง แม่กับลูกสาวรีบหลบไปมุมห้อง ชัยมองไปที่กล่องอีกครั้ง ภาพทองคำวาววับยังติดอยู่ในใจ เอกสารในซองจดหมายยังเต็มไปด้วยปริศนา และชายในสูทสีดำยังคงยืนมองเขา เหมือนกำลังรอคำตัดสินใจบางอย่าง บรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดัน เสียงทุกเสียงรอบตัวดังชัดขึ้นกว่าปกติ เสียงลมหายใจของแม่ เสียงร้องไห้สะอื้นของน้อง เสียงรองเท้าคนงาน เสียงหัวใจตัวเองที่เต้นไม่หยุด ชัยก้าวถอยหลังไปชิดกล่อง สายตาไม่ละไปจากชายแปลกหน้า ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังบีบอัดเข้ามาที่ห้องเล็กๆแห่งนี้ คำพูดนั้นดังสะท้อนในหัวชัย เหมือนเสียงกระซิบที่ก้องซ้ำไปมาในความคิด ห้องไม้เก่าๆที่กำลังถูกทำลายค่อยๆสั่นสะเทือน เสียงไม้แตกดังกรอบแกรบอยู่เหนือศีรษะ ฝุ่นลอยหนาทึบจนแทบหายใจไม่ออก ชัยยืนกำหมัดแน่น เหงื่อไหลหยดลงบนพื้นไม้ที่เต็มไปด้วยรอยแตก เขามองตรงไปที่ชายในสูทสีดำ แววตานั้นเย็นชา แต่แฝงแววรู้ทัน สายตาชายคนนั้นไม่เคยละจากกล่องเหล็ก เหมือนมันเป็นสิ่งเดียวที่มีค่าบนโลก ชัยรู้ทันทีว่ากล่องนี้ไม่ใช่เพียงแค่ทรัพย์สมบัติ แต่มันคือกุญแจบางอย่าง กุญแจที่จะเปิดเรื่องราวที่เขาและครอบครัวไม่เคยคาดคิด แม่สูดหายใจแรง เสียงเธอสั่นสะท้าน ของพวกนี้มันอาจนำภัยมาด้วยนะชัย คำพูดของแม่ทำให้ชัยสะดุ้ง หัวใจเขาเริ่มสั่นไหว ภาพเหรียญทองวาววับกับจดหมายเก่าหมุนวนอยู่ในหัวเหมือนฝันร้ายที่ย้ำซ้ำ แต่สายตาที่มุ่งมั่นของแม่ และน้ำตาที่ไหลลงแก้มของน้องสาว กลับยิ่งเพิ่มแรงกดดัน ชายในสูทยิ้มบาง ของสิ่งนั้นไม่ใช่เรื่องที่พวกเธอจะเข้าใจได้ง่ายๆ เสียงเขาต่ำลึกและทุ้มก้อง แต่ทุกคำพูดกลับเหมือนคมมีดบาดใจ ชายไม่ตอบ เขาเพียงก้าวถอยหลังไปใกล้กล่อง ใช้ร่างกายบังมันเอาไว้ สายตายังคงจ้องไปที่ชายคนนั้น ทุกเสี้ยววินาทีเหมือนการโดนที่ไร้เสียง เสียงทุบจากด้านนอกดังขึ้นอีก เศษไม้หล่นใส่พื้น แผ่นหลังคาถูกยกออกทีละส่วน ลมแรงพัดเข้ามา ฝุ่นปลิวจนตาลาย กลิ่นสนิมจากกล่องผสมกลิ่นฝุ่นและควันรถ ราวกับบรรยากาศถูกบีบให้ขุ่นมัวมากขึ้นเรื่อยๆ แม่กอดน้องแน่น เสียงสะอื้นเบาๆดังก้องในห้อง ชัยกำหมัดจนเล็บจิกเข้าเนื้อ เขาพยายามไม่ให้เสียงหัวใจตัวเองดังออกมา กล่องนี้มันไม่ควรอยู่ในบ้านของคนจน ชายในสูทพูดช้าๆชัดๆ มันเป็นสมบัติที่รอผู้ที่คู่ควร คำพูดนั้นทำให้แม่เงยหน้าขึ้นทันที แล้วใครกันคือคนที่คู่ควร น้ำเสียงเต็มไปด้วยความกล้า แต่แฝงความกลัวจนเห็นชัด ชายในสูทยิ้มเย็น ผู้ที่สามารถเปิดความลับในนั้นได้โดยไม่หวาดกลัว ชายรู้สึกเหมือนถูกท้าทาย ในใจปะทุขึ้นด้วยความสับสน กลัวแต่ก็อยากรู้ ลังเลแต่ก็อยากครอบครอง เขาหันไปมองแม่ เห็นแววตาเต็มไปด้วยความเป็นห่วง แล้วหันไปมองน้องสาว ที่ยังกอดแม่แน่นจนตัวสั่น ภาพนั้นแทงใจเขาแรงกว่าคำพูดใดๆ ชายในสูทก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว เสียงรองเท้าหนังดังสะท้อน ชายเผลอก้าวถอยหลังจนชนกับกล่อง โลหะเย็นแข็งกระแทกหลัง ทำให้เขาสะดุ้งวูบ แม่ร้องเสียงดัง อย่าเข้าใกล้ลูกฉัน เสียงแม่สั่นสะเทือนบรรยากาศ ชายในสูทหยุดก้าว แต่สายตายังคงตรึงอยู่ที่กล่อง ไม่แม้แต่จะมองแม่แม้เพียงชั่วครู่ ชายรู้สึกเหมือนถูกบังคับให้ตัดสินใจ เขาค่อยๆก้มลงแตะฝากล่อง โลหะเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ความกลัวไหลผ่านไปทั่วร่าง แต่ในขณะเดียวกัน ความรู้สึกว่าชะตากำลังจะเปลี่ยน ก็แผ่ซ่านในหัวใจ เสียงหายใจของทุกคนดังขึ้นพร้อมกัน ราวกับโลกภายนอกหยุดหมุน เหลือเพียงห้องเล็กๆที่เต็มไปด้วยความเงียบกดดันชายค่อยๆเปิดฝากล่องอีกครั้ง เสียงเหล็กเสียดสีดังแหลมบาดหู แม่เบือนหน้าหนี น้องสาวปิดหูแน่น ชายในสูทยกคิ้วเล็กน้อย แววตาเต็มไปด้วยความพอใจ ภายในกล่อง ใต้เหรียญทองที่กองทับกันแน่น มีแผ่นกระดาษอีกชุดหนึ่ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงจดหมายธรรมดา มันคือแผนที่ที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ประหลาดชายหยิบมันขึ้นมา กระดาษกรอบบางแทบจะขาดในมือ ร่องรอยลายเส้นซับซ้อนบิดเบี้ยว สัญลักษณ์เหมือนตัวอักษรที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เหมือนการเชื่อมโยงระหว่างสถานที่และสิ่งลึกลับ สายตาชายในสูทเปล่งประกาย เขาก้าวเข้ามาอีกครั้ง เสียงต่ำเอื้อนเอ่ยช้าๆ นั่นแหละสิ่งที่ฉันรอมานาน ชายเงยหน้าขึ้น หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา เขารู้ทันทีว่าเรื่องนี้ใหญ่เกินกว่าที่ครอบครัวจะรับมือได้ แต่มันก็สายเกินกว่าจะถอยกลับ แม่จับแขนเขาแน่น ใช่ เราทิ้งมันไปเถอะลูก เสียงแม่สั่นน้ำตาไหลไม่หยุด น้องสาวซุกหน้ากับอกแม่ ตัวสั่นเทิ้มไม่หยุด แต่ในใจชัย ไฟแห่งความอยากรู้ยังลุกโชน เขามองไปที่แผนที่ในมือ เหมือนมันกำลังสั่นสะเทือนเบาๆ หรือเป็นแค่จินตนาการของเขาเอง ชายในสูทยื่นมือออกมา มอบมันให้ฉันแล้วเธอจะปลอดภัย คำพูดนั้นเย็นเยือกแต่ในความเงียบชายกลับได้ยินเสียงหัวใจตัวเองตอบกลับทันที ว่าเขาไม่อาจมอบมันให้ใครได้ เมื่อเขากำแผนที่แน่นจนยับ สายตาจ้องตรงไปยังชายในสูทเต็มไปด้วยความดื้อรั้นและความกลัวปนกัน แม่ร้องเรียกชื่อเขาเสียงดัง แต่ชายไม่ได้หันไป เสียงโครมไม้ด้านบนแตกดังสนั่น เศษไม้ร่วงลงกระแทกพื้น ฝุ่นฟุ้งกระจายหนาแน่น แสงแดดลอดผ่านช่องโหว่ส่องลงมาที่กล่อง เหมือนแสงนั้นกำลังเน้นให้ทุกคนเห็นความจริง ชายในสูทหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเย็นชาจนหนาวสั่น ดี ถ้าเธอเลือกจะเก็บมันไว้ก็เตรียมตัวเถอะ ชายขมวดคิ้ว เตรียมตัวเพื่ออะไร ชายในสูทเพียงยิ้ม ไม่ตอบอะไร สายตาเย็นชาเหมือนกำลังมองเด็กที่กำลังเล่นกับไฟ และในวินาทีนั้น เสียงฟ้าผ่าก็ดังสนั่นจากภายนอก แม้ท้องฟ้าจะยังสว่างจ้า แม่กรีดร้องเบาๆ น้องสาวยิ่งร้องไห้หนักขึ้น ชายหันไปมองหน้าต่าง แสงฟ้าผ่าทอแสงประหลาด เหมือนโลกกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป เขาหันกลับมาที่กล่องอีกครั้ง ทองคำยังคงส่องแสง แผนที่ยังคงอยู่ในมือ และชายในสูทยังคงยืนยิ้ม เหมือนผู้ล่าที่กำลังรอเหยื่อก้าวเข้ากับดัก ชัยรู้แล้ว เสียงลมพัดกระแทกหน้าต่างไม้ดังปังปัง เศษกระจกแตกกระเด็นลงพื้น ฝุ่นผงปลิวฟุ้งจนแสบตา กลิ่นสนิมและกลิ่นฝุ่นผสมกันจนหายใจแทบไม่ออก แม่กรีดร้องเรียกชื่อชัย มือกอดน้องสาวแน่นจนเล็บจิกลงบนผิว น้องสาวสะอื้นจนตัวโยน น้ำตาเปื้อนแก้มแดงไปหมด ชายในสูทยังคงยืนอยู่ นิ่งเฉยเหมือนภูเขาที่ไม่หวั่นไหวต่อพายุ แววตาคมกริบจ้องไปที่แผนที่ในมือชัย แววตานั้นไม่ได้เพียงแค่โลภแต่ยังเต็มไปด้วยความคาดหวัง ราวกับสิ่งนี้คือชะตากรรมที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ชัยมองแผนที่อีกครั้ง เส้นสายประหลาดเริ่มดูเหมือนกำลังเคลื่อนไหว ราวกับมีชีวิต เส้นหมึกบิดต่อไปมาเหมือนงูเลื้อย เขาขยี้ตาแรง แต่ภาพยังคงเหมือนเดิม หัวใจเขาเต้นแรง เหงื่อไหลรินลงข้างแก้ม มือสั่นจนเกือบทำกระดาษหลุด แต่ยิ่งจับแน่นเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกเหมือนแผนที่กำลังดูดความร้อนจากร่างกายออกไป แม่สังเกตเห็นสีหน้าของลูกชาย เธอรีบร้องเตือน ชัย ทิ้งมันลงเดี๋ยวนี้ ชัยหอบหายใจแรง สายตาหวาดกลัวปะปนกับความดื้อรั้น เขาไม่ยอมปล่อย เหมือนมีบางสิ่งมัดมือเขาไว้กับกระดาษใบนั้น ชายในสูทหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะเย็นยะเยือกจนขนลุก มันเลือกแล้วเห็นไหม แม่เบิกตากว้าง เลือก อะไรเลือก ชายในสูทยิ้มมุมปาก ไม่ใช่เขาที่เลือกแผนที่แต่แผนที่ต่างหากที่เลือกเขา คำพูดนั้นทำให้ชัยสะท้าน มือที่จับกระดาษเริ่มชา เหมือนเส้นประสาททั้งหมดถูกบังคับให้เชื่อมกับลายเส้นประหลาด เขาพยายามดึงมือออกแต่ไม่สำเร็จ เหมือนพลังบางอย่างตรึงเขาไว้ สายฟ้าฟาดอีกครั้ง คราวนี้ดังสนั่นเหมือนจะผ่าโลกเป็นสองส่วน แสงขาวแลบเข้ามาในห้อง สะท้อนกับเหรียญทองในกล่องจนสว่างวาบ แม่และน้องสาวกรีดร้องลั่น ชัยรู้สึกเหมือนร่างกายเบาโหวง หูอื้อจนไม่ได้ยินเสียงอะไรนอกจากหัวใจตัวเอง ภาพตรงหน้าพร่าเลือน แต่แผนที่ในมือกลับชัดเจนยิ่งกว่าเดิม สัญลักษณ์ที่เคยดูไม่เข้าใจ ตอนนี้กลับเปล่งแสงออกมา เหมือนกำลังบอกเส้นทางบางอย่างแก่เขา ชายในสูทพูดเสียงก้อง มันเริ่มขึ้นแล้ว ต่อไปนี้ไม่มีใครหยุดได้ แม่พยายามวิ่งเข้ามาดึงแขนลูกชาย แต่ทันทีที่เธอแตะ แรงสะท้อนบางอย่างผลักเธอกระเด็นล้มลงกับพื้น น้องสาวร้องกรีดลั่น รีบวิ่งไปกอดแม่ที่นอนหอบหายใจ ชายตะโกนสุดเสียง แม่ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่เขาไม่สามารถก้าวไปหาได้ เหมือนเท้าทั้งสองถูกตรึงไว้กับกล่อง ดวงตาของเขาเบิกกว้าง มองเห็นเพียงความสิ้นหวังที่สะท้อนในแววตาแม่ ชายในสูทยังคงนิ่ง แต่รอยยิ้มกลับกว้างขึ้น นี่คือวิธีของมันไม่มีใครเปลี่ยนได้ ชายกัดฟันแน่น ความโกรธพุ่งขึ้นในใจ เขาพยายามฉีกกระดาษทิ้ง แต่ทันทีที่ออกแรง กระดาษกลับแข็งเหมือนเหล็ก ไม่ขาดไม่ยับ ราวกับเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือโลกมนุษย์ เสียงรอบข้างเงียบลงชั่วขณะ มีเพียงเสียงลมหายใจหอบเหนื่อยของทุกคน ชายหันไปมองชายในสูทอีกครั้ง ถามด้วยเสียงสั่น แกเป็นใครกันแน่ ชายในสูทไม่ตอบ เพียงแต่ยกมือขึ้น และชี้ไปที่แผนที่ในมือชาย แววตาเต็มไปด้วยความหมายที่ชายไม่อาจเข้าใจ ทันใดนั้น สัญลักษณ์บนแผนที่ส่องแสงแรงขึ้น กลายเป็นแสงสีทองที่พุ่งขึ้นไปบนเพดาน แสงนั้นแรงจนทะลุไม้เก่าๆขึ้นไปสู่ท้องฟ้า เสียงดังสนั่นเหมือนระเบิด บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน เศษไม้และฝุ่นถล่มลงมาอีก แม่กรีดร้องเรียกชื่อชัย น้องสาวร้องไห้ไม่หยุด คนงานที่อยู่ด้านนอกเริ่มแตกตื่น เสียงโหวกเวกดังไปทั่ว ชัยรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะถูกดูดเข้าไปในแสง เท้าหนักขึ้นเรื่อยๆ ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้ เขาพยายามต้านทาน แต่ยิ่งต่อต้าน ก็ยิ่งรู้สึกเหมือนกำลังจะถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ ในความโกลาหลชายในสูทกลับยังคงยืนนิ่ง แววตาไม่หวั่นไหว เหมือนเขารู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นเช่นนี้ชายหอบหายใจแรง ความมืดเริ่มคลืบคลานเข้ามาในสายตา เสียงรอบข้างค่อยๆห่างไกล มีเพียงเสียงหนึ่งที่ดังขึ้นในหัว เสียงแปลกประหลาดที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่กลับชัดเจนราวกับมาจากข้างในตัวเอง เสียงนั้นเอ่ยเพียงประโยคเดียว เจ้าคือผู้สืบทอดชายสะดุ้งสุดตัว หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก เขาพยายามตะโกนปฏิเสธ แต่ไม่มีเสียงใดๆหลุดออกมา แม่พยายามคลานเข้ามาใกล้ แม้จะถูกแรงบางอย่างผลักไว้ แต่เธอยังไม่ยอมแพ้ น้ำตาไหลนองแก้ม เสียงร้องเรียกลูกชายดังก้องในห้อง น้องสาวกอดแม่แน่น ใบหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัว สายตาที่มองชายเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและไม่เข้าใจ และในวินาทีนั้นเอง เสียงระเบิดดังสนั่นอีกครั้ง แสงสีทองทวีความรุนแรงจนแทบมองไม่เห็นอะไรเลย แสงสีทองสว่างวาบจนทุกสิ่งเลือนหาย ความมืดเข้ามาปกคลุมสายตาของชัย เสียงรอบข้างค่อยๆเงียบลง เหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นแรงในอก เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง ทุกอย่างกลับเงียบสงัด บ้านไม้เก่าที่เคยสั่นสะเทือนบัดนี้หายไป แทนที่ด้วยความว่างเปล่า มีเพียงกล่องเหล็ก และแผนที่ที่ยังอยู่ในมือ แม่และน้องสาวยืนอยู่ไม่ไกล สีหน้าพวกเธอยังเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ก็ยังมองมาที่เขาอย่างมีความหวัง เหมือนกำลังรอให้ชัยเป็นคนตัดสินใจ ชายในสูทยังคงยืนอยู่เช่นเดิม ท่ามกลางความว่างเปล่า ราวกับเขาไม่เคยหวั่นไหวต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ดวงตาคมกริบยังคงจ้องไปที่ชัย ชัยหอบหายใจแรง มือกำแผนที่แน่น เขาเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่อยู่ในมือ ไม่ใช่เพียงสมบัติ แต่มันคือภาระและทางเลือกที่ไม่มีใครหลีกหนีได้ แม่ก้าวเข้ามาใกล้ น้ำตายังคงไหลอาบแก้ม เธอพูดเสียงสั่นแต่หนักแน่น ใช่ อย่าลืมว่าเรามีแค่กันและกัน ทองคำหรือความลับใดๆบนโลก มันไม่สำคัญไปกว่าครอบครัว น้องสาวเงยหน้าขึ้น ตาแดงก่ำแต่เปล่งประกาย พี่ชาย หนูไม่อยากเสียพี่ไป คำพูดเหล่านั้นเหมือนสายลมอุ่นพัดผ่านใจ ชัยหลับตาลงสูดลมหายใจยาว และเมื่อเขาเปิดตาอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความแน่วแน่ เขายกแผนที่ขึ้นสูง แล้วตัดสินใจโยนมันกลับลงในกล่อง เสียงกระแทกดังสะท้อน ฝากล่องปิดสนิทเอง โดยไม่มีใครแตะต้อง ทันใดนั้น ความว่างเปล่ารอบตัวเริ่มสั่นสะเทือน เสียงลมพัดแรง ภาพทุกอย่างกลับคืนสู่ความเป็นจริง บ้านไม้เก่ายังคงทรุดโทรม เจ้าหน้าที่และคนงานยังยืนอยู่ข้างนอก เสียงรถในกรุงเทพดังกลับมาอีกครั้ง ชายในสูทหรี่ตาลง รอยยิ้มบนใบหน้าค่อยๆเลือนหาย เธอเลือกแล้ว งั้นหรือ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความผิดหวัง แต่ก็แฝงความนับถือบางอย่าง ชัยตอบกลับเสียงหนักแน่น ผมไม่ต้องการสมบัติที่แลกมาด้วยความสูญเสีย ผมต้องการแค่ครอบครัว ชายในสูทเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นไม่เหมือนครั้งก่อน มันไม่เย็นชาแต่กลับแฝงความเศร้า บางทีนั่นอาจเป็นคำตอบที่แท้จริง เขาก้าวถอยหลังทีละก้าว ร่างกายค่อยๆเลือนหายไปกับสายลม จนในที่สุดไม่มีร่องรอยเหลืออยู่ ชัยหันไปหาแม่และน้องสาว กอดพวกเธอแน่น น้ำตาเอ่อคลอเต็มตา แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความโล่งใจ แม่ลูบหัวลูกชาย ลูกเลือกถูกแล้ว เสียงเจ้าหน้าที่ยังคงเร่งให้ครอบครัวออกจากบ้าน แต่สำหรับชัย บ้านหลังนี้ไม่ใช่เพียงที่พักพิงอีกต่อไป มันคือที่ซ่อนเร้นความลับ ที่เกือบจะเปลี่ยนชะตาชีวิตทั้งหมด เขามองกล่องเหล็กเป็นครั้งสุดท้าย แล้วหันหลังเดินออกไปพร้อมครอบครัว ทิ้งสมบัติและความลับไว้เบื้องหลัง แต่พกพาความรักและความผูกพันติดตัวไป ท่ามกลางความวุ่นวายของกรุงเทพ เสียงรถยังดังไม่ขาดสาย ฝุ่นควันยังคลุ้งเหมือนเดิม แต่สำหรับครอบครัวเล็กๆนี้ ทุกย่างก้าวคือการเริ่มต้นใหม่ เพราะพวกเขาได้เรียนรู้ว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่ทองคำหรือมรดกที่ถูกซ่อน แต่คือการมีกันและกัน ในวันที่โลกแทบจะพรากทุกสิ่งไป ในที่สุดเรื่องราวของครอบครัวยากจนที่ถูกไล่ที่ได้สอนเราว่าความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่กองทองหรือสมบัติที่ซ่อนเร้นแต่อยู่ที่หัวใจของคนในครอบครัวการมีคนที่รักและยืนเคียงข้างในวันที่ยากลำบากนั้นมีค่ามากกว่าสิ่งใด ๆ บนโลกสมบัติอาจนำมาซึ่งความขัดแย้งและความสูญเสีย แต่ความรักและความสามัคคีจะนำพาเราให้ก้าวผ่านวิกฤต ได้เสมอขอให้เรื่องนี้เป็นเครื่องเตือนใจให้เราไม่ลืมใส่ใจคนที่อยู่ใกล้ตัว เพราะต่อให้โลกพรากทุกสิ่งไปแต่หากเรายังมีกันและกัน เราก็ยังมีความมั่งคั่งในแบบที่ไม่มีสิ่งใดเทียบได้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมเรื่องราวนี้จนจบครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ ที่เราจะนำมาฝากกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ดาวส่องประกาย